มาค่ะ เรามาลองใส่เซตปลอกหุ้มระฆังและวัชระกันนะคะสำหรับปลอกหุ้มนี้จะมี สอง ขนาดนะคะ ก็คือขนาดเล็ก นี่คือเป็นเซตของขนาด ระฆังความสูง หก นิ้วนะคะ แล้วก็ที่ทางเพจขายหลักๆเลยก็คือความสูง เจ็ด นิ้วคือเซตนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตใส่กันพร้อมๆกันเลยนะ ทั้งสองส่วนเลยนะคะ เริ่มจากนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ ก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะนำไปใส่ชุด ระฆังวัชระนะคะ ก็จะเรียกว่าสามารถนำมาตั้งวางตั้งโชว์ก็สวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ปกป้องนะคะ ตัวระฆังให้ เอ่อ อยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะ นี่เลย นะคะ การใส่ก็ไม่ได้ยากนะคะ เขาก็จะมีกระดุมนะคะ เกี่ยวติดให้นะคะ โอเค สมมุติว่าติดแล้วละกันนะคะ อ่า นี่ก็คือเป็นสำหรับไซส์เล็ก นะคะ และนี่เป็นเซตของ เอ่อ ที่ใส่วัชระนะคะ อ่า โอเค นี่ค่ะ ก็นำวัชระของเซตเล็กใส่ลงไปนะคะ ก็เข้าเซตสวยงามเลยนะคะ นำมาตั้งโชว์ก็เกิดความงดงามมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอเค นะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ เราจะมาเป็นโทนสีเหลือง สีเหลืองทองก่อนนะคะ นะคะ ก็เป็นสีที่ออกมาสวยงามฉ่ำวาวเลยนะคะ ก็สมคุณค่าออกมาสวยเลย นี่เซตเล็ก เทียบกันให้เห็นนะคะ เซตเล็กและเซตใหญ่นะคะ เซตใหญ่นะคะ ก็คือเราได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การใส่ก็ไม่ยากง่ายมากนะคะ ก็คือมีเข้าเซตเลยนะคะ ก็สามารถนำมาตั้งวางในโต๊ะนะคะ เครื่องพิธีต่างๆนะคะ ก็ดีเลยนะคะ สวยเลย นี่ นะคะ แกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ โอเค นี่เป็นเซตใหญ่ เป็นระฆัง เจ็ดนิ้วนะคะ ก็ สวยงามนะคะ สำหรับปลอกหุ้มเซตระฆังและวัชระมีสอง ขนาดนะคะ ท่านที่นะคะมีระฆังมีเซตแบบนี้ก็ลองวัดที่ขนาดไซส์ระฆังดูนะคะ ก็โดยหลักแล้วก็จะหนีไม่พ้นจากระฆังเซต เจ็ดนิ้วและหกนิ้วนะคะ ก็ลองดูว่าของท่านเป็นแบบไหน ส่วนเรื่องของราคานะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะคะ ก็นำมารีวิวให้หลายท่านที่อยากได้เซตที่เป็นปลอกหุ้มนะคะ ไว้ตั้งนะคะ ก็สวยงามนะคะ ใส่เพื่อปกป้องตัวระฆังด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันค่ะ นี่จัดเซตให้สวยงาม เซตระฆังปลอกหุ้ม วัชระ แอน เอ่อ ระฆังและวัชระค่ะ กันตาแอนดรอเจค่ะ